ก่อนจะเปิดมาดูการ์ตูนต้องกินข้าวจนพูนพูนเก็บของเล่นที่กองเอาไว้แล้วนับ3 2 1 0ทำกันบ้านเสร็จไว้ได้ดูการ์ตูนสนุกสนุกในนิทานแลนด์
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานแลนด์ ดินแดนแห่งโลกนิทาน วันนี้อยู่กับพี่อัพนะครับ พี่อัพมีนิทานหนึ่งเรื่อง ชื่อเรื่องว่างูเห่ากับความเมตตา ไม่รู้ว่าเคยฟังกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ มีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีงูอยู่ตัวหนึ่งไปฟังเทศน์กับพระ งูตัวเนี้ยก็สามารถฟังภาษาคนได้แค่แบบงูงูปลาปลางูตัวเนี้ยก็ไปฟังเทศน์กับพระ พระท่านก็เทศน์เรื่องความเมตตาความไม่เบียดเบียน งูตัวนี้พอได้ฟังเรื่องศีลเรื่องการไม่เบียดเบียนก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อพระท่านนี้ จึงได้พูดกับพระไปว่าข้าเนี่ยเคยฉกคนเคยกัดคนมามากมาย จากวันนี้ต่อไปข้าจะไม่ฉกใคร จะไม่กัดใครอีกต่อไปแล้ว พระท่านนั้นดีใจแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับงูตัวนั้นด้วย
กาลครั้งหนึ่ง ไม่นานเท่าไร ในนิทานแลนด์ในดินแดนแสนกว้างใหญ่ มีเจ้างูน้อย ที่ชอบเข้าวัด เข้าไปกราบพระนั่งสมาธิเก่งๆ จนมาวันหนึ่ง มันก็เที่ยวไป เที่ยวในป่าใหญ่เลื่อยไปซ้ายที่ขวาที่จนไปเจอพระ พระธุดงค์นั้น มันก็ไปทัก พูดภาษางูปูปลาแล้วก็ฟังพระ เทศจนเลื่อมใส ก็เลยเข้าใจซึ่งในรสของพระทำเรื่องไม่เบียดเบียน ไม่รังแกใคร จะไม่ฉกใคร จะเริ่มถือศีลกินเจ แล้วนับจากนั้น เรื่องก็ลือไป เด็กวัดน้อยใหญ่ก็ไปรุมแกล้งเจ้างู งูก็อดทน จนเกือบไม่ไหว เลยต้องรีบไปหาพระธุดงค์อีกครั้ง โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
หลังจากนั้นงูก็เกิดความสำรวม พยายามจะไม่ฉกใคร เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยพอรู้ว่างูตัวเนี้ยไม่ฉกใครอีกต่อไปแล้ว ก็รวมหัวกันรวมตัวกันไปแกล้งงูตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจับเหวี่ยง การปาก้อนหินใส่ การทุบตีงู ซึ่งมันไม่ดีเลยครับเด็กๆ งูตัวนี้ก็ได้อดทนและแผ่เมตตาให้เด็กๆเหล่านั้น พอเจ้างูกลับมาพบกับพระธุดงค์อีกครั้ง พระธุดงค์ก็ถามกลับไปว่าไงเจ้างู พระถาม งูตอบ โอ้ย ผมแย่ครับ ผมพยายามมีศรัทธา พยายามไม่กัดใคร ไม่ทำร้ายใคร แต่เด็กๆในหมู่บ้านก็มาลุมรังแกผมอยู่เรื่อย พระธุดงค์ท่านตอบว่า คนเราไม่กัดใครไม่เบียดเบียนใครแต่บางครั้งก็ขู่ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเอารัดเอาเปรียบแบบนั้นไม่ถูกนะครับเด็กๆบางทีการปล่อยให้เขาเอารัดเอาเปรียบเรานั่นคือบาปด้วยบาปเพราะอะไรพอเป็นการส่งเสริมให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรมีความเมตตากับตัวเองด้วยยังไงเหรอครับน้องๆถ้าสมมุติว่าอย่างน้องๆถูกเพื่อนๆรังแกเพื่อนๆนิสัยไม่ดีกำลังรังแกน้องๆน้องๆไม่ควรตอบโต้นะครับแต่ควรพาตัวเองออกจากตรงนั้นไม่ให้เพื่อนๆรังแกนะครับนั่นถือว่ามีความเมตตากับคนอื่นและมีความเมตตากับตัวเองวันนี้พี่อัพกับรายการนิทานแลนด์ดินแดนแห่งโลกนิทานลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแต่ก่อนจะจากกันไปน้องๆอย่าลืมอ่านหนังสือทำการบ้านแปรงฟันแล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ในนิทานแลนด์ดินแดนแห่งความฝัน ตื่นเช้ามาแปรงฟันให้พ่อแม่ได้ชื่นใจเชื่อฟังคุณครูท่องจำไม่ขึ้นใจ หน้าที่คือเป็นเด็กดี แล้วจะมี แต่คงรักปะปาดาปา ก่อนจะเปิดมาดูการ์ตูนต้องกินข้าวจนพูนพูนเก็บของเล่นที่กองเอาไว้แล้วนับ3 2 1 0ทำกันบ้านเสร็จไว้ได้ดูการ์ตูนสนุกสนุกในนิทานแลนด์